大家好สวัสดีค่ะ你们好เป็นไงมีเสียงหรือยังคะ有没有声音有声音了啊อันนี้เป็นไลฟ์ตอนที่สองนะคะต่อจากเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี่คือไลฟ์ไปครึ่งนึงแล้วเสียงหายนะคะเสียงหายเราซึ่งก็เลยหยุดแล้วก็มาเริ่มไลฟ์ใหม่นะคะเนื้อหาที่เราไลฟ์กันในวันนี้นะคะก็คือปู้หรานตัวนี้เลยนะคะปู้หรานที่แปลว่าไม่เช่นนั้นนะคะปู้หรานวันนี้เราเรียนเรื่องปู้หรานหาเราสเกตอาจารย์ฟูฉีเปลี่ยนเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะปู้หรานทวนให้อีกรอบหนึ่งนะ มีเสียงแล้วครับเย่เขินเกาชิง อ่ะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะทวนให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ตอนที่สอง ยังไงเข้ามากดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ Poppy เอาช่วยด้วยนะคะ อ่าต่อ ตอนที่ สองค่ะ อ่าใส่ปักหมุดเอาไว้ด้วยนะคะต่อตอนที่สองค่ะ โอเค ชัดเจนแล้วบอก Poppy Yang เราชื่อด้วยนะคะ中午好老师สวัสดีอาจารย์เปิ้ลนะคะ มาต่อกันเลย อันนี้เป็นตอนที่สองนะคะมี อี พี หนึ่งนะคะนักเรียนไปย้อนดูได้นะคะไปย้อนดู อี พี หนึ่งได้นะ อันนี้เป็นต่อตอนที่สองนะคะ อ่ะโอเคมาต่อ อ่ะเริ่มเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้เราสอนอ่ะว่าปูรันย้อนทวนนิดนึงเผื่อใครที่แบบมาปุ๊บมาเจออันนี้จะได้รู้ว่าเราเรียนอะไรกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปย้อนดู อี พี หนึ่งได้นะคะปูรันเนี่ยคำนี้นะคะเป็นคำเชื่อมทัศเหรียญสือเหรียญสือคือคำเชื่อมคำสันธานนะคะมันจะเรียกว่าวางไว้ข้างหลังประโยคย่อยประโยคที่สองคือจะมีด้านหน้าก่อนเรื่องราวด้านหน้าเหตุการณ์ด้านหน้าแล้วค่อยใส่คอมมาโต้โต้เข้าก่อนแล้วค่อยปู้หรานไม่เช่นนั้นจะอะไรนะคะด้านหน้าเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเออดีนะที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้แน่ๆเลยนะคะจะเกิดเหตุการณ์จะเป็นการสมมุติก็ได้นะคะซึ่งปู้หรานเนี่ยด้านหน้านะคะในหลายๆครั้งมันจะมีคำว่าเย่าอยู่ด้านหน้านะคะก็จะเป็นเย่าปู้หรานแบบนี้นะคะในหลายๆครั้งปู้หรานสามารถใส่เย่าไว้ข้างหน้าได้ด้วยเป็นเย่าปู้หรานความหมายคงเดิมและในหลายๆครั้งก็จะเติมคำว่าเตอขว้าไว้ข้างหลังเป็นปู้หรานเตอขว้า แบบนี้ก็ได้เช่นกัน不然的话แบบนี้ก็ได้เช่นกันซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็น不然要不然不然的话都同都是同样的意思ล้วนมีความหมายเดียวกันสามารถใช้แทนกันได้หมดเลยนะคะอ่ะ ต่อมา เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะที่เราซื้อสอนต่อจากเมื่อสักครู่นี้ก็คือ他一定有什么重要的事不然不会这么晚还没来他一定有什么重要的事นี่他一定อ่ะ他一定นะ一定แปลว่าอะไรอ่ะเราก็มาช่วยกัน มาช่วยกันค่ะ อืม นะ他แปลว่าเขานะ eating เนี่ยแปลว่าแน่นอนอย่างแน่นอนซึ่งมันจะเป็นความแน่นอนที่เรานะคะส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะคะ eating คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแบบเราเอ่อโดยคนทั่วไปอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แต่เราอะคิดว่าเออ eating ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยถ้า eating 有什么什么แปลว่าอะไร有什么ต้องมีอะไร重要的事重要重要就是สำคัญ的ใช้แสดงความสัมพันธ์แปลว่าของที่มันของของที่สำคัญชื่อแปลว่าธุระเหตุการณ์เรื่องราวซึ่งเนี่ย重要的事重要的事คือเรื่องที่สำคัญนะคะ重要เรื่องที่สำคัญเรื่องที่สำคัญ重要的事他一定有什么重要的事คือเขาเนี่ยจะต้องมีเรื่องอะไรที่สำคัญ แน่ๆเลย他一定有什么重要的事ใช่ไหมนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงคือเขาต้องมีเรื่องอะไรที่สำคัญแน่ๆเลย不然ไม่เช่นนั้น หรือจะเป็น要不然ก็ได้不然的话ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย不会不会คือแบบไม่ไม่ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบเนี้ย不会这么晚这么晚这么晚พีดินอยู่นี้นะคะ这么แปลว่าขนาดนี้ส่วน晚เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่晚上ที่แปลว่ากลางคืนไม่ใช่ night evening ไม่ใช่แต่วันที่นี้ใช้ในการบอกเวลาว่ามันช้ากว่าเวลาที่กำหนดไว้สมมติว่ามีนัดกันทุ่มหนึ่งนี่คือสองทุ่มแล้วอะเห็นไหมมันเลทแล้วอะนะคะก็ใช้คำว่าวันได้หรือว่าเช้าปกติเก้าโมงเรียนอ่ะนี่คือแบบ สิบโมงแล้วยังไม่มาเรียนอีกเนี่ยวันเชื่อมาวันคือมันสายขนาดนี้แล้วอะหายไม่ไหลหายไม่ไหลคือยังไม่มาหายไม่ไหลเชื่อมาวันหายไม่ไหล คือแบบอุ้ยสายขนาดนี้ยังไม่มา不然不会这么晚还没来คือเขาต้องมีเรื่องอะไรที่สำคัญแน่ๆเลยไม่งั้นอะไม่มีทางที่แบบ ดึกขนาดนี้คือแบบเลทขนาดนี้แล้วยังไม่มาปกติต้องมาแล้วนี่คือเลทมากยังไม่มา เขาน่าจะมีอะไรที่สำคัญแน่ๆเลยธุระสำคัญนะคะก็จะใช้แบบนี้ เนาะเออนะคะ 明白了吗อ่ะนี่ก็เป็นประโยคที่แบบใช้บ่อยๆอันนี้คือเราซื้อมีโพสต์ไว้ที่หน้าเพจนะคะ นักเรียนสามารถแบบไปดูได้ตรงนี้เลย นี่ เดี๋ยวนะ นี่เราจะเปิดให้ดูหนูไปย้อนดูได้นะคะ ใครแบบเราซื้อหนูอยากได้ข้อมูลอันนี้หนูไปเซฟได้เลยนี่ เมื่อเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนี้昨天นี่ เนี่ยค่ะเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนี้แล้วก็มีพิมพ์เนี่ยตัวอย่างประโยคเอาไว้ให้ด้วย ไปจดได้ไปย้อนจดได้นะคะเราซื้อโพสต์ให้ทุกคนฟรีหน้าเพจหนูไปจดได้เลยนะคะ不然ไม่เช่นนั้นเนี่ย นะคะ เนี่ยอันนี้ประโยคแรกที่เราซื้อยกตัวอย่างให้ก็จะเหมือนแบบครั้งที่แหละอ่าใน อี พี หนึ่งไปย้อนดูนะคะ可惜路上出了事故เสียดายที่แบบระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุไม่งั้นเนี่ย不然就到家了ไม่งั้นก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้เนาะ他每天都给家里打电话不然的话他们一定会不放心นะคะ他每天每天นี่คือทุกๆวันเลย每天都给家里打电话ล้วน给แปลว่าให้ข้างหลัง给จะเป็นผู้รับนะคะข้างหลัง给เนี่ยจะเป็นผู้รับ นะคะอ่ะ เป็นผู้รับคนที่รับคือ家里ว่าที่บ้าน หรือว่าคนในบ้าน打电话คือโทรศัพท์所以เราจะโทรหาคนที่บ้านโทรให้คนที่บ้าน给บวกผู้รับแล้วตามด้วยสิ่งที่ได้รับนะคะ给家里打电话โทรศัพท์หาคนที่บ้าน给家里打电话他每天都给家里打电话เขาเนี่ยโทรหาคนที่บ้านทุกวัน不然的话เห็นไหม不然เฉยๆก็ได้นะ不然他们一定会不放心กันแต่นี่คือ不然的话ไม่เช่นนั้นนะ นะคะ他们พวกเขา他们นี่นะคะ他们พินีอยู่นี่นะคะ一定อย่างแน่นอนคือสิ่งที่เราคิดไว้ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ会จะ不放心放心เนี่ยมีความหมายแปลว่าวางใจสบายใจ不放心ก็คือไม่สบายใจไม่วางใจ นะ一定会不放心เขาจะต้องไม่ไว้เขาเรียกไม่สบายใจแน่ๆ ถ้าเกิดเราไม่โทรหาทุกวันเนี่ย他每天都给家里打电话不然的话他们一定会不放心เขาว่าโทรหาที่บ้านแบบทุกวันเลย ไม่งั้นแล้วก็พวกเขาคือคนที่บ้านเนี่ยจะต้องแบบไม่สบายใจไม่วางใจแน่ๆเลยคือกังวลตานชินนั่นเองนะคะ นะ他一定有什么重要的事不然不会这么晚还没来对很好นะคะและนี่ก็เป็น ไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งที่ เจอบ่อยในข้อสอบ เอช เค นักเรียนที่เตรียมสอบ เอช เค อยู่นะคะก็สามารถย้อนดูได้หลายๆรอบเลยนะคะอันนี้จะมีสอง อี พี นะคะก่อนหน้านี้เราซื้อไลฟ์ไปแล้วอันนึงนะคะแต่เสียงหายก็เลยหยุดเราก็ไลฟ์ใหม่อันนี้อันที่สองเพราะนั้นไปตามเก็บใน อี พี ที่หนึ่งได้อันนี้เป็น อี พี ที่สองเป็นไวยากรณ์ก็คือปู้หรานเป็นเหรียญสือที่แปลว่าไม่เช่นนั้นนะคะจะใช้เย่าปู้หรานปู้หรานแต่ว่าได้หมดแล้วมันก็จะมีความหมายวิธีการใช้เหมือนกับคำว่าโฝเจ๋อนะคะเราจะใช้เป็นโฝเจ๋อก็ได้แต่โฝเจ๋อจะเป็นการหักมุมที่อาจจะแบบมีน้ำเสียงที่เน้นมากขึ้นปู้หรานมันจะแบบเบาๆหน่อยเบาๆซอฟต์ๆหน่อยนะคะเนาะ สามารถสงสัยอะไรถามเราชื่อได้เลยนะคะถามได้เลยนะคะหรือว่าบางคนบอกว่าเราชื่อชอบเรียนแบบนี้นะคะเอ่ออยากเรียนแบบเจาะลึกเพิ่มเติมแบบเข้มข้นหนูก็มาเรียนในคอร์ส Chinese Grammar ของเราซื้อก็มีนะคะเราซื้อมีคอร์ส Grammar เหมือนกันนะคะก็สามารถมาลงทะเบียนเรียนด้วยกันได้สมัครเรียนด้วยกันได้เราซื้อก็จะสอนแบบนี้นะคะสอนในคอร์สเอ่อสอนในคอร์สซึ่งเป็นกลุ่มปิดอยู่ใน Facebook นะคะใครที่สมัครก็เข้าเรียนได้เลยเราสามารถเรียนได้ไม่จำกัดชั่วโมงตอนนี้เราซื้อเปิดมาสี่คอร์สเรียนต่อเนื่องกันนะคะ 一二三四แบ่งออกเป็นสี่คอร์สนะคะตอนนี้สอนคอร์สที่สี่แล้วใครชอบแบบเรียนแบบไลฟ์ก็มาคอร์สสี่ได้เลยแต่ว่าบางคนแบบหนูอยากปูพื้นฐานแน่นๆก็แนะนำคอร์สที่หนึ่งก่อนเป็นเลเวลหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้อ่ะ อันนี้ใครสนใจทักหาสอบถามรายละเอียดของคลิปทดลองเรียนได้แต่ถ้าเอ้ยหนูอยากเรียนฟรีก็ยังไม่อยากสมัครเรียนก็เรียนฟรีหน้าเพจกับเราซื้อแบบนี้ได้เลยนะคะเราซื้อก็มาสอนฟรีหน้าเพจเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่บางคนเนี่ยอยากจะเจาะลึกอยากจะเรียนแบบจริงจังให้ได้แบบ คืออยากได้เร็วๆอ่ะอยากได้เยอะๆนะคะก็แนะนำเลย shortcut เลยอันนี้เรียนแป๊บเดียวเข้าใจเข้าใจแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เอ่อต้องใช้ในชีวิตประจำวันต้องใช้ภาษาจีนพูดคุยสื่อสารแล้วพูดให้ถูกหลักพูดให้ถูกหลักคนจีนจะได้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็จะแนะนำพวกคอร์สไวยากรณ์เสริมเข้าไปมันจะได้พูดเรียงประโยคนะคะเรียงประโยคเรียงคำ ให้เหมือนกับเจ้าของภาษานะคะตอนนี้ก็มีสี่เลเวลอันนี้เราซื้อโปรแบบเลเวลหนึ่งถึงสามให้นะคะปกติเนี่ยตอนนี้ราคาคอร์สละ หกพัน มันจะมีโปรหน้าเพจเหลือคอร์สละ สองพัน นะคะคอร์สละ สองพัน ถ้าสามเลเวลก็คือสามคอร์สก็อยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ แต่ละคอร์สเนี่ย แต่ละคอร์สเนี่ยจะมีไวยากรณ์ทั้งหมดยี่สิบตัวด้วยกันอย่างเช่นมีปู้หรานอย่างเงี้ยอ่ะก็ถือนับเป็นหนึ่งซึ่งพอสอนเสร็จจะมีแบบฝึกหัดแต่เมื่อกี้ไม่มีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะแต่ว่าในคอร์สอาจจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะซึ่งในแต่ละเลเวลนะคะหนึ่งเลเวลเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบตัวเลย ยี่สิบไวยากรณ์ที่เจอบ่อยใน ข้อสอบ เอช เค เหมาะมากสำหรับคนที่มีเป้าหมายการสอบ เอช เค และคนที่ต้องใช้ภาษาจีนในการทำงาน การทำงานที่พูดมั่วๆไม่ได้เราต้องพูดเรียงประโยคให้ถูกต้อง คนที่ฟังเขาจะได้เข้าใจ เพื่อนร่วมงานคนจีนจะได้เข้าใจนักธุรกิจจะได้เข้าใจนะคะมันคอร์สนี้จะตอบโจทย์มากทำให้เราเรียนประโยคได้อย่างมั่นใจคุยกับคนจีนได้คล่องขึ้นนะคะก็ถ้าสามเลเวลก็จะมีทั้งหมดหกสิบตัวเยอะเยอะอยู่นะคะหกสิบตัวนะเรียนหกสิบตัวแล้วก็มีไวยากรณ์เออเขาเรียกว่ามีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะตอนนี้ให้ราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นได้เรียนสามคอร์สเฉลี่ยแล้วคอร์สละพันต้นๆเอง นะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากับเหมือนสมัครสองคอร์สแถมหนึ่งคอร์สแต่ถ้านักเรียนคนไหนบอกว่าหนูอยากเรียนถึงเลเวลสี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ขอสมัครสี่คอร์สรวดเลยจะได้เรียนไลฟ์สดกับเราซื้อด้วยนะคะสี่คอร์สให้ราคาพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท พิเศษสำหรับคนที่สมัครสี่คอร์สให้เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะได้เรียนสี่คอร์สเลย นะคะอันนี้ไม่มีทำโปรอันนี้ทำเฉพาะคนที่ดูไลฟ์เท่านั้นนะคะคนที่ดูไลฟ์ก็แคปภาพนี้แล้วทักหาเราซื้อเลย เราซื้อขอสมัคร Grammar Level หนึ่งถึงสาม ราคา สามเก้าเก้าเก้า หรือว่าหนูขอสมัคร Level หนึ่งถึงสี่ ราคาพิเศษนะคะ สี่เก้าเก้าเก้า ได้หมดเลยคือตอนนี้ใครสมัคร Level สี่ มันเป็นคอร์สที่เปิดใหม่และสอนสดเราซื้อก็จะโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะสมัครคอร์สเดียว สองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดใครที่ดูไลฟ์นี้แล้วก็สมัครขอสมัครทีเดียวสี่คอร์สเลยเราซื้อให้เพิ่มอีกแค่พันเดียวแล้วเรียนไปเลยสี่คอร์ส สอนทุกวันศุกร์นะคะสอนทุกวันศุกร์ตอนเช้านะคะ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงประมาณเนี้ยก็จะเข้าไปสอนในกลุ่มนักเรียนก็ตามเข้ามาเรียนด้วยกันได้นะคะแล้วเกิดใครบอกเอ้ยเราซื้อยังยังไม่สะดวกสมัครเรียนตอนนี้อะไรเงี้ยนักเรียนก็เรียนฟรีหน้าเพจกับเราซื้อไปก่อนเรื่องเวลานี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรียนสดไม่ได้ก็ย้อนเรียนได้เรื่อยๆหรือว่าหนูมีคำถามสงสัยอ่ะจะถามใครก็ทักหาคุยกับ Poppy Yang เราซื้อได้ทักหาได้โทรคุยได้นะคะเนาะโอเคสนใจทักหาทาง inbox ได้เลยนะคะเนาะสามารถขอคลิปทดลองเรียนอะไรต่างๆได้วันนี้ก็ฝากให้ทุกคนกลับไปเรียนรู้ทบทวน เรื่องปู้หรันอันนี้ด้วยนะคะวันนี้เรื่องปู้หรันนะคะ โอเค那今天就到这里了นะคะก็ฝากเพจเราซื้อเอาไว้ด้วยนะคะฝากเพจเอาไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ support เราซื้อได้คือกดแชร์กดหัวใจได้เลยนะคะ好今天就到这里了再见拜拜สวัสดีค่ะ。